ลุ้นกันตั้งแต่วินาทีแรกที่ประกาศรายชื่อผู้ประกวด จวบจนรอบตัดสินของเวทีนางงาม Miss Universe Thailand 2023 Miss Universe Thailand 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นเมื่อช่วงค่ำคืนมา ซึ่ง3คนสุดท้าย ไม่เกินคาดจากกูรูนางงามจริงๆ จนหลายคนต่างกล่าวว่าปีนี้คนไหนมงก็ไม่ติดเพราะสมมงกุฎแห่ง MUT กระทั่งประกาศผลออกมาผู้ที่ครองรางวัลชนะเลิศคือ MUT 31 แอนแอนโทเนียโพซิล จังหวัดนครราชสีมาและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือ MUT 20 แจ๊สซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองคือ MUT 04 วีนาปวีนาสิงห์ทกวาน จังหวัดภูเก็ต นางงามผู้ครองตำแหน่งในครั้งนี้ แฟนนางงามทั่วประเทศต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือท็อป 3 ที่แข็งแรงที่สุดของ MUT ปฏิเสธไม่ได้จริงว่าอีกหนึ่งนางงามที่หลายคนต่างกล่าวชื่นชม คือ แจ๊สซี่ กิรณาจัสมินชูเทอร์ จัสซี่ชิลเตอร์ หรือ เจสซี่ ที่กว่าจะมายืนณจุดนี้เธอได้ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมากมาย โดยเธอเคยเปิดเผยว่าตั้งใจมาประกวดเวทีนี้และเตรียมตัวมากว่า 3 ปีตั้งแต่ปี 2020 หลายครั้งที่มีคนถามว่ามาประกวดตอนไหน คำตอบคือมาเมื่อพร้อมและต้องมงเท่านั้น ทั้งยังมีความศรัทธาในองค์กรของ Miss Universe แม้จะเป็นเวทีนางงามที่เจสซี่ลงประกวดครั้งแรก แต่ก็สามารถคว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครอบครองได้จนหลายคนต่างชื่นชมในความพยายาม แต่อีกหนึ่งฉากที่เรียกน้ำตาแฟนนางงามคือวินาทีที่ประกาศรางวัลแม้จะมีความรู้สึกเอ่อล้นมากมาย จนเจสซี่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่ก็ทำอย่างดีที่สุดบนเวทีกระทั่งโผเข้าสู่อ้อมกอดของผู้เป็นพ่อ และกล่าวว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จแต่ทุกคนต่างภาคภูมิใจในการต่อสู้ของเธอ เพราะแม้ว่าจะมีภาพลักษณ์เป็นลูกคุณหนูแต่เบื้องหลังชีวิตที่แท้จริงแล้วนั้น พ่อแม่ของเธอได้แยกทางกันและมีพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบครอบครัวชาวต่างชาติ ให้ใช้ชีวิตเอง สำหรับแจ๊สซี่ กิรณา หรือรู้จักกันดีในนามของเจสซี่เดอะเฟส เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษจากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์โดยเจสซี่แจ้งเกิดจากรายการ The Face Thailand Season 2 และกลับมาแข่งอีกครั้งใน The Face Thailand Season 4 All Star จนได้เข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว ในฐานะนางแบบและนักแสดงโดยผลงานละครเรื่องแรกคือธิดาซาตาน